กลับมาพบกันเลยนะครับกับรายการ Hobby Bugong Unboxing นะครับ จะมาเปิดกล่อง Collector Booster ของ Final Fantasy ทั้งหมด 2 บล็อกนะครับล็อตนี้ดีนะครับ เป็น Make in Japan เจ้ Make in Japan นะครับ เป็นล็อตญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นแรอยู่ข้างหน้า ไปลุยกันเลย ผมหวังอะไร พูดไว้ตอนต้นคลิปนะครับ ผมหวัง search foil ชุดของ Commander สักตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ยูนะ เพราะผมทำสัญญาปีศาจกับเจ้าของร้านไว้ เพราะว่าผมจะไม่ให้เขาสมหวัง ผมเป็นคนดีไหมล่ะ ฮ่าฮ่า ซองแรก แร่ อะไรวะเนี้ยไททอน CA นี่ก็ไททัน ครับ
ที่ทอย
ทิทอน
ยูนา
อยู่นะเขียวปีเลย
โอ้โห
เขียวปีเขียวอยู่เลย
เหมือนมีอะไรนี่รวยๆเลยปะ
เพิ่งซองแรกใจเย็นดีเพื่อน
เนาะต้องรวยตั้งแต่ซองแรกสิวะ
หมูเกิล
ม็อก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 
โจโกโบ
จุกบอด
โจโกโบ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 เอ้ยมีนั่นบอกว่าต้องมีซิดใช่ไหมลุ้นซิดกับนั่งชิงช้า อย่าดื้อสิลูกเฮ้ยดื้อว่ะดื้อว่ะ โจโกโบครับโจโกโบ ฟินแล่ โอ้โห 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 เซฟิรอส เท้า เอ้ยสีฟ้า วินเซนต์ หมดแล้ว ไหน มีนั่งชิงช้าไหม สิทธิ์ใบแรกสิทธิ์ใบแรกมาแล้ว สิทธิ์อยู่นี่ง่าย เสิร์ชฟอยล์ใบแรกแล้วนะครับ เติมเป็นชุดหลัก อยากได้จากชุดคอมมานเดอร์ ว้า แล่ โอ้โหเสิร์ชฟอยล์ใบที่สอง เอ็มอุ้ยสเตวิทหมี ฮิลเดบราน เยนเทนเมน ไททันอีกแล้วบอกนี้สามยักษ์แล้ว ยูฟี่ เต่า <laughs> ยักษ์มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย สี่ยักษ์แล้ว บาเลตปิช ไม่มีสิทธิ์ search foil น่าจะ 3-4 ใบต่อบล็อก ลุ้นกันเอาจะออกสล็อตนั่นหรือเปล่า เฮ้ยโบอีกแล้วโบอีกแล้วโบเยอะเหลือเกิน เอ็ม อุ๊บ ดาบ เฮ้ยวีวีว่ะวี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  โอ้ไอตัวเด้ง จานทำไมจานไม่ใส่แว่นล่ะจาน โอ้นึกว่าซิด จาน แร่โอ้โห สาวๆเพียบเลยว่ะ อันนี้อะไรเนี่ยเคาน์เตอร์ไม่ใช่เบนตอง เย็ดโด search foil Commander ออกเว้ย ไม่ใช่ของมึง พี่คลาว
เฮียของแพงสุดยอด
และยูน่าที่บอกนี่ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม
ไหนไม่ใช่
โอเครอดไป
แต่ตัวนี้เอานะ
ฮะ
เอาเหมือนกันนะถ้าขาย
ไม่ขายที่มึงหมายถึงตัวนู้นไม่ใช่เหรอ
ไม่
อุ้ยตกใจ ครบแล้ว search foil
Search foil มันไม่มีเป๊ะๆนี่มันมีเยอะกว่านั้นได้
ก็ไม่รู้เนี่ย4ใบแล้วเนี่ย
เออ
1 2 3 4พี่คลาวออก
ทำไมไม่ใช่อยู่นะ
คุณคิดว่าผมไม่อ๋อไม่สิผมไม่ได้อยากได้อยู่แล้วว่ามันอยากได้มันเป็นของคุณเราสัญญาปีศาจไว้ อะไรเนี่ยวิงคิตตัน อ๋อได้นี่ด้วยได้สเตวิทหมีด้วย
โอ้ ขอหนึ่งน้ำ
ทีฟ้าละ
ถ้าเป็นลูกนั้นก็เอา
สควอน
ลูกที่ background สีเหลือง
เกิร์ลเฟนนะครับอีฟีด หมดไปแล้วแถวหนึ่งโอ้โหอาหารขนาดนี้ที่เหลือมันจะเหลือแล้ววะเนี่ย พอละ รีบ แร่เซซิล นี่ครับ8บิตของจริง เซซิลโล อะไรเนี่ย อ๋อ Commander ไฟคริสตัน ซิดโอ้ย สองใบไปไหนละอยู่นี่แล้ว ซิดอยู่ไหน ซิดล่ะ โจชัว นี่อะไรเนี่ยเดดลี่ดิสปิว commander เพียบเลย summoner คิมมัว เฟนริว โอเวอร์คิว อุ้ยลัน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  กิลกาเมส เบนสตอมฟอย อัลติมา อิกซิออนอ๋อ commander นี่ก็ commander เฮีย commander บานเลยวะ โอ้ครบมาคู่เลยนี่ตะกี้ นี่คู่มาคู่เลย เอ๊ะเอาถูกละ ไม่นะซิดใบเดียวไม่ได้นั่งกระเช้าด้วย เหมือนของดีเจาะครึ่งแรกหมดแล้วครึ่งหลังจืดจืด War of Omen เอ็มวิบาฮามุดว่ะบาฮามุด ซีดานตะกี้ search กับไม่ search จะหมดแล้ว โอ้โหบ้านแหลมการ์เด้น ยูนี่อะไรเดวินวีโต แล่ เกิร์ลเฟนเซเบรัสนะครับ ตอนเล่นเกมเนี่ยไม่นึกเลยนะว่ามันจะมาอยู่สีแดงได้ จิ้ว จิ้วจิ้วพรอมโต้ครบแล้วมั้งเนี่ยอันคมฟอย แม่ยังไม่มีขึ้นชิงช้าเลย แร่ ไม่รู้จักตัวนี้ขอไปด้วยเล่นไม่ทัน ยึบสควอ แร่ แลน เอ็ม หมดแล้วมันไปอยู่ครึ่งแรกหมดเลยฮะมีใบนี้ด้วยเหรอ ไม่ได้นั่งชิงช้า เรามาดูไฮไลท์กันดีกว่า โทเค็นไม่เกี่ยวนี่ไฮไลท์ จะมีโจชัวเซซิลวาคิเซลยูนะทีฟ้า เอลิส นี่แม่งมาทั้ง FF7 เลยนี่หว่า พี่ขาวไปไหนละ พี่ขาวหายเดี๋ยวหาก่อนพี่ขาวหาย อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเคก็จะมีเซฟิลอสกับสเตวิทมีแล้วก็ไททัน อันนี้สล็อตรวมไปเลยแล้วกัน มาบ มาบ นี่ก่อนแรกฟอยธรรมดา 1 2 3 4 5 6 7นี่ mythic แล้วเนี่ย9 10 11 12โอเคสล็อตนี้จะเยอะหน่อยมีนี่มีนี่ มีซีดานอันนี้ uncom legend uncom ชมับชมับ uncom หาไฮไลท์กันดีกว่า นี่อีกใบครบพอดี4ใบ ซีดานบาฮามุด
ไหนอะไรรวยนะ อะไรรวย อะไรเซอร์ฟอยวะ
นี่ไงเสิร์ชฟอย
อ๋อแอริส
เนี่ยมากันทั้งบ้านเลยเนี่ยเนี่ยมาทั้ง Final 7เลยเนี่ย
ก็แพงดิ
เขาแพงดิ
รวยแล้วรวยแล้ว
เนี่ยมากันทั้ง Final 7เลย ว้าวบล็อกแรก ท
รวยี่
เหลือจะเหลืออะไรล่ะเนี่ย
รวย
ไปดูบล็อก2กันนะครับขออะไร อยากได้ยอชโทราแต่บล็อกแรกเอาไปขนาดนั้นแล้วไม่หวังเยอะละกันดื้อว่ะดื้อว่ะเฮ้ยเหนียวว่ะเหนียวว่ะ ดื้ออ่ะมันนี่ โอ้ search foil ซองแรกเลยเฮีย เฮล search foil ซองแรกเลยเว้ย นี่ยูริโกะนี่นะ โอ้โหทีดัดเฮียหน้ากล่องมาจะครบเลย ไว้สล็อตเดียวกันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาไล่อีกที เอามาซามุเนะ โอเมก้า มันคืออะไรการที่เราไม่ต้อง เปิดกล่อง Commander ก็ได้ของจะครบเฮมอีกแล้ววะ นี่โบเฮม เอ๊ะโทเค็นอยู่นี่ Daily Dispute แล่ซิเบลัสออกเยอะจังเลย โจกุโบ ภาค 5การ์ดน้อยมาก ฮึบ ไม่มีซิด ไม่มีไอ้นู่นด้วย และ ไม่รู้จักขออภัยด้วย อ๋อ counterspell งงเลยครับข้างล่างแม่งยาวจัด ใบฟิป วินแลนอีกแล้ว วินเซนต์ โจโกโบ เราฮือฮาไปตอนต้นแล้วตอนนี้จืดเลย แองเจโล แร่ ครับพี่ แร่อัลติมาเดี๋ยวธรรมดา Starting Town เมืองเริ่มต้น มาแล้วแต่ไม่ฟอย คอม เฮ้ยอะไรหัวแวววะ แร่ แม่ลิ โคตรเยอะ แร่ไททันอีกแล้ว <laughs> รักกูจังเลย ทำไมแล้วมีแค่สองสีเลยไงวะ เอ็กคาลิบา เอ็กคริซึคาลิบา เฮ้ยบอกนี้ ค่อนข้างจืดนะเมื่อเทียบกับบล็อกที่แล้วบล็อกที่แล้วแม่งโหดเกิน M F F 10ตะกี้ เสิร์ชฟอยอันนี้ยูน่าธรรมดา เบนส์เยวินวีโต M F F 6เซเลส ทีฟ้าอีกแล้ว วอเตอร์คริสตัลจะครบแล้ว โอ้พอมโตเสิร์ชฟอยมัน แล่ ยู วอโอเมนเยอะจังวะ เอ็มกูโก้ <laughs> เป็นอะไรกับไททันวะเนี่ย เอ็ม ดาร์คอนลืมแล้วมีดาร์คอนด้วย <laughs> โอ้ยเยี่ยมไปเลย แล่ ชื่อคนญี่ปุ่น สควอ คอมมานเดอร์บานตะไทย เวสเพิ่งเห็นเวสใบแรก ไซเควกวิช เอ็มวะ โอ้โหบามุดฟอย เบนสตอมใบที่สองแล้วมั้งเนี่ย ดำปี เหมือนจะเป็นความผิดของบล็อกแรกครับบล็อกแรกมันโหดเกินไป บล็อกนี้แม่งจืด เฮียบล็อกนี้จืดสนิทจริงๆ และ Final 16 จิ้ว อามาโนะ อาวิโนต้า สวย แร่เคสซี สควอ คอมมานเดอร์อีกแล้วหมดแล้ว ฮึบ สตอแฟกเมนต์อเล็กซานเดอร์ มันเป็นความผิดของบล็อกแรก บล็อกนี้เคียบกลิบเลย และ แลนแดง เหมือนจะเก่งผมว่าใบนี้เก่ง ไลนิ่งอิชินนะครับคนที่อยากมีคนอยากเปลี่ยน skin อยู่ คลาวอ๋อใบเมื่อกี้ที่เป็น search foil ผมได้มา search foil เอ็มโอ้โห เบิ่มเบิ่มนะสควอ ทีฟ้าครบ4แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยซิดอะซิดอะซิดอะลองได้แล้วหมดแล้ว และ FF14 อะไรฟิป Fatal Push M 42เทอร่านะครับเทอร่าเอ็กเทนาร์ และเอาคอมมานเดอร์ หมดแล้ว ทุกอย่างมันเป็นความผิดของบล็อกแรกบล็อกแรกมันโหดเกิน บล็อกดีไม่มีอะไรเลย จบแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านมากก็ใคร pre ร้านไหนไวก็ขอให้ได้สมดังหวังน้องไม่ได้โบเลยมาดู ไฮไลท์กันดีกว่า บาหมดดิบดิบ เดี๋ยวนะบอกนี่ search foil ทำไมมันน้อยๆวะ เชี่ย search foil ไม่น้อยจริง เดี๋ยวนะนี่ใบเดียวใช่ไหม อันนี้มีอะไรมีดูดีๆก็อิชิน เบนตอมไททันฟอย เคาน์เตอร์ ยูริโก อันนี้ฟอยธรรมดา โอ้ดิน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 ใจเย็นลูก จึบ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  1 2 3 5 6 7 8 9 10 11 12 อันนี้ slot uncom นะครับ เหมือนจะมี กับแบเลตอีกใบ ใช่จริงๆด้วยครับ ทุกอย่างมาอยู่บล็อกตะกี้หมดแล้ว บล็อกนี้แม่งไม่มีอะไรเลย มีทีดัส เทอร่า คลาว ฟาคอนที่ลืมไปแล้วว่าอยู่ด้วย ไททัน อ๋อมีเซเลส มีนี่สองใบ เฮ้ยจริงๆว่ะ มี search foil ใบเดียว อุบาท ไปอยู่บล็อกที่แล้วหมดเลย ครับผมขอบคุณทุกท่านมากนะครับ